โอ้ย บัว ไม่ได้กลัวครับ ไม่ได้กลัวใคร แล้วก็ไม่มีใครกลัวผมด้วย แต่ผมพร้อมบวกอ่ะ ค่อยๆวิ่งขึ้น เออ อ่า เขาแค่ยังล่ะ เนี่ย สุดยอดครับนั่นน่ะอืม เรา อื้อหือ บัวบานเจอกับพี่เป๊ปซี่ครับ ตะแคงหน้ามองแล้วอ๋อนักเลง อย่าให้มองมองด้วยสายตานักเลงครับ นี่ มาแม่มาแม่มาแม่ อะไรวะ โอ้โหมาแม่ <laughs> มาแม่ มาแม่ เป๊ปซี่พ่อห้ามไว้ครับ โอ้โหดูฝั่งนี้ สายเด็กนะฮะ อันนี้ อันนี้อันนี้ โอ้ สุดยอด นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะไปชนไปชนเสาบ้างอีกโอ้โหโอ้โหปีนเสาบ้างอีกโอ้โหดูอะโอ้โห สุดยอดครับ มาปีนเสาบ้านเขาเล่นอีก แม่ บัวบานของเราฮะ แหลมเลย ควานขันก็เดินเล่น อันนี้พามาเดินเล่นนะฮะ ออกกำลังกาย เอฟ ซี บอกบัวบาน เหงาเหงา เศร้า ยังทำใจบ่ได้ เลยพาออกมาเดินเล่นเผื่อแบบจะ เอ่อเขาเรียกอะไรผ่อนคลาย relax relax ฉันมาทำอะไรที่นี่เออพันไปสามรอบลูกเอ้ย ถอยถอย ถอยออกมา ฉลาดอยู่นะ เห็นเห็นควานขันแล้วไอ้ควานขันบ่ ควานขันกลัวควานเจียวคนเดียว โอ้ย บัว ไม่ได้กลัวครับ ไม่ได้กลัวใคร แล้วก็ไม่มีใครกลัวผมด้วย แต่ผมพร้อมบวกอ่ะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองอย่าไม่ใช่ โอ้โห โอ้ลมแหงพี่น้อง วันนี้มันโดนลม ตรงๆเลยไม่มีอะไรบังเลยนะ อืม อืมอืมดูขาหลัง อืมอืมอืม ดูแป๊บซี่อ่ะ ร้องทั้งวันร้องทั้งคืนครับ โอ้โหนั่นแหละครับโอ้สุดยอดอ่ะ ลองกินบ่อยฮะ ควานขวัญเลยจัดให้ฮะ ตัวฝากไว้ก่อน เออ กลัวไอ้บัวหรือเปล่า เยอะ นักเลงบัวบานฮะ มันไส้แล้ว โอ้ลงเลย ง่ายหน่อยๆนี่ สุดยอด <laughs> เดินเล่นทุกวัน เดี๋ยวพาเดินไปหา แสนคูณแสนคูณแสดงอยู่ แสนคูณ สิบโมงแสนคูณแสดงอยู่ ไปหาใครดี ลมลมก็แรงนะ นิ่งๆนิ่งๆละนิ่งๆละ เห็นนิ่งๆ เห็นบัวบานนิ่งอย่าคิดว่าบัวบานยอม เห็นเสือบ่นอย่าคิดว่าเสือว่า เห็นเสือตะกุยตะกายเพราะถูกควายกิน หลายอย่างละ โอ้ดูว่าบัวบานโตไปก็แบบนี้แหละ ดูเอาครับดูเอา ลักษณะก็คล้ายๆกัน บึ้มบึ้มอย่างเงี้ยบึ้มบึ้ม ลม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 เออ ได้ยินเหมือน ของจริงเลยนะ มีเสียงลงเสียงลมด้วย เขามีอารมณ์เนี่ยบ่ ไม่มีเลยช่วงนี้ เงียบกริบ
สร้างมันย่อยกำลังเศร้าสร้างย่อยกำลังเศร้า
ช้างย้อยคือช้างตกมัน ถ้าถ้าว่าตกต่อไปก็เอาไอ้นี่บ่ ถ้าตกรอบต่อไป เอาไอ้นี่ ถ้าตกรอบต่อไปก็เอาไอ้นี่
ต่อไปมันยังต้องมีบานแล้วสองบานตอนนั้น
เออ ตกบ้านเขาดื้อ
บอก
ธรรมดา
แล้วแต่ห้องใหญ่
อืม
เราไม่เอาออกจากหลัก
ถ้าเราไม่ออกก็อยู่ตรงนี้สบาย โอเค รอเราครับ สายตานิ่งขรึม เอ้า นี่เบิร์ดลิ้นแล้วบ่เนี่ย ฮะ เบิร์ดลิ้นแล้วบ่ลูก ไอเชย หมดลิ้นแล้วนะครับ โอ้ มาตอนแรกนักเลงใหญ่เลย ไม่ใหญ่หรอกครับพ่อตัว ลมเนี่ย ไอ้นี่เนาะ ทนฟังเอานะครับ มาครับเออเด็กมา พ่ออย่าห้ามพ่ออย่าห้ามยังไม่ได้ห้ามเลย ทิโซ่ทิโซ่ ทิโซ่อย่าห้ามทิโซ่ โซ่นี่ ผูกช้างผูกอะไรก็ไปไหนไม่ได้เลยนะ แต่ว่าผูกเสือไม่อยู่โอ้โห เดี๋ยวมาบังลมก่อน ดูเป๊ปซี่ร้องโอ้โอ้โอ้ ติดตามได้ครับคือช่อง พราย เป๊ปซี่ มี แฟนคลับหลายๆคนดู รอเราเอาการ
มามานั่งงานหน่อยที่นั่งได้ไหม อ่า บนมาเร็วมานั่งงาน
เร็วนั่งงานเร็วนั่งงานเร็ว
บนนั่งงานยังไง นั่งนั่งงานเลยเอาขาไป
ฮึบ
เออเอาลุกขึ้น
ชึบ อึบโอ้โหดูครับ
ลุก
นี่ค่อยๆอุ้มขึ้น
ยังสูงบนสูงบนสูงดิเออสูงบนสูงเออสูงดิสูงสูง
เออ เออ
เออ ตามค่อยๆเออ
เก่งมากแป๊บซี่ ไอ้บัวไอ้บัว บัวนี่ไม่สู้เขาแล้วหนีแล้ว ไม่สู้ เราผูกให้ถึงดูว่าชนทั้งวันเลยบัว บัวเราได้จิ้มจริงๆนะบัวเราเนี่ย ไม่สนว่าเล็กว่าใหญ่นะจิ้มจริงๆเลยนะ
มันอยากกินต้นไผ่นี่นะ
ฮะ
อยากกินต้นไผ่ ต้นไผ่รักษาทองที่ไหน
เออ เยอะ โอ้ อย่าลูก เป็นธรรมดาครับ นี
กำลังซนครับ
่ กำลังซน
แต่ไม่ใช่ เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยน
อืม โอ้ ไม่ จะจะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นักเลงแท้บอกคำน้อยผมป้าหน่อยได้ เนี่ยคนไทยได้ ไม่เถียงไม่เถียง ว่าโดนแทงดากอย่าพูด อย่าพูด มันจะพูดแต่ความจริงมาพูดเล่นนะ เอาเอา หมาก็เป็นถ้าจะว่าแต่คนนะเอาเอาเอาหมาไปอะไรเอา ทำเอ้ย
มาโยกกันแล้ว
หมาหยอกกันแล้ว ขาเหี้ยนเหี้ยน แบบซี่โอแบบซี่โอก แบบซี่ มือนึงกินยาลายบ่นี่นะฮัน มือนึงกินลายวะ กินเยอะนะ เนี่ย แบบซี่ นี่ มีหลายเสียงนะห้วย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 เสียงยังล่ะ เขาแค่ยังล่ะ เนี่ย สุดยอดครับอย่างนั้นน่ะยืน รอรออุ้ย อะไรสองจุดห้านะ อ๋อมันไม่เหมือน กริ่งบัวบาน โอเคก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ช่องช้างพลายแป๊บซี่และก็ช่อง Elephant Thailand ช่อง พลายบัวบานนะครับทั้งมีทั้ง Facebook Instagram TikTok ก็มีให้ดูกันนะครับ สวัสดีครับ